อน สมาชิกพระเครื่องเรื่องง่ายๆทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายจากหน้าจอไปหลายวัน ครับ ก็ไม่ได้เข้ามาทักทายนะครับ พอดีวันนี้ก็ มีเรื่องที่จะเล่าให้เพื่อนฟังเนื่องจากมีคำถาม เราจะแยกพระแท้เท็จสมเด็จสร้างได้อย่างไรนะเป็นคำถามที่ ท้าทายคำตอบ ผมไม่ได้ไปดูเองมีสมาชิกท่านหนึ่งเอามาถามในกล่อง ข้อความ เราจะแยก พระแท้เท็จกันได้อย่างไร นะครับเราจะแยกพระแท้เท็จระหว่าง ลูกศิษย์ที่เอาเนื้อพระเอาแม่พิมพ์ไปด้วยไปสร้างไว้ ในระยะเวลาใกล้เคียงกัน กับพระที่ท่านสร้างกับมือ ด้วยตัวของท่านเองได้อย่างไรเป็นคำถามที่น่าสนใจ นะ เรา ถ้าคำถามนี้ คนตอบได้มันก็ตอบง่ายคนตอบไม่ได้ มันก็จะอ้างมันเกิดไม่ทัน นะ ทีนี้ เราก็ต้องไปวิเคราะห์ทีละจุดทีละจุด ทำไมเขาถึงถาม เขาถามเพื่อเจตนาอะไร นะ การสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมานั้นน่ะเพื่ออะไร นะ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาอยู่กลุ่มไหนนะเพราะข้อมูลผมได้มาแค่นั้น คือถ้าลูกศิษย์เอาไปสร้างเป็นหมื่นๆองค์ขึ้นมาเนี่ยด้วยแม่พิมพ์ดั้งเดิมเนี่ย มันมีคำเน้นด้วยนะว่าจริง จริงรู้ได้ไงว่าจริง แล้วรู้ได้ไงว่าแม่พิมพ์ เป็นยังไง นะ เห็นไหมมันมีโจทย์อยู่หลายหลายข้อนะที่เราจะต้องเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ สร้างมาหลายหมื่นองค์ เป็นเรื่องจริงแล้วเราจะมีวิธีแยกอย่างไรเอาเนื้อพระไปด้วย เอาแม่พิมพ์ไปด้วย แยกได้ไหม เพื่อนๆว่าเราจะมีวิธีแยกแยะกันอย่างไร ลองให้ความคิดเห็นกันมาดู เจตนาคืออะไรต่างหากอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ แล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้สำคัญที่สุด คือหนึ่งลูกศิษย์มีจริงไหม ลูกศิษย์เอาแม่พิมพ์ไปได้จริงไหม เหมือนนิทานยายขำไง ขำยายขำที่ขำไม่ออก คือ มันเป็นเรื่องจริงไหมหรือมันเป็นเรื่องเล่า พยายามจะสร้างเรื่องมา สร้างมาทำไม นะ เนี่ยเวลาเรามองคนเรามองความรู้คนนะ เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมันก็ อธิบายเข้าทาง แม่งไม่มีใครเกิดทันหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่มีใครเกิดทันหรอกไม่รู้ได้ไง มันอะไรนะแม่พิมพ์คนอื่นเขาสร้างขึ้นมาก็เป็นแม่พิมพ์ที่แท้จริงอยู่แล้วเต็มเลยอยู่ที่ไหนที่ไหนว่ากันไปมันแท้ป่ะล่ะ พระมันแท้ด้วยหรือเปล่าแม่พิมพ์มันแท้ด้วยหรือเปล่า นิทานนิยายมันแท้ด้วยหรือเปล่าคือหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่ มันก็อย่างนั้นแหละนะ มันก็กลายเป็นแค่คำพูดมันก็หลอกแดกแหกตาแล้วไงคำถามมันก็แสดงเจตนาที่ว่าจะดึงเราเข้าหลงทางไปเข้า กลุ่มผลประโยชน์ของพวกเขาใช่ไหม เขาก็คิดว่ามันไม่มีใครรู้บางทีตั้งคำถามตั้งคำถามเพื่อให้เรา เพื่อเขาจะตอบอธิบายให้เราฟังไง ให้มันดูว่าเอ้ยมันเหมือนมันน่าสนใจ แต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ตอบเข้าทาง ว่าเอ้ยคุณต้องไปดูที่นู่นดิตรงนั้นมีแม่พิมพ์นะลูกศิษย์เขาเอาไปสร้างมาพระก็สร้างจากลูกศิษย์ จากเนื้อที่ท่านนั่นแหละอะไรแล้วจะแยกยังไงใครจะมีปัญญาแยกแยะ ถ้าใครลองเข้าไปบอกว่าแยกแยะได้เดี๋ยวมันก็ด่าเช็ด นะ เหล่านี้คนเหล่านี้เราก็ต้องระวัง คำถามนี่ครับผมถึงบอกว่าคำถามเนี่ย คำถามมันจะทำให้เรามองเห็น ถามเพื่ออะไรเจตนาอะไร ทำไมถึงถาม ทำไมถึงต้องการอธิบายหรืออะไรยังไงเข้าทางผลประโยชน์ตัวเองหรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองตอบดูนะ คือถ้าสมมติลูกศิษย์สมเด็จโตเอาเนื้อเอาพิมพ์ท่านไปสร้างพระ เราจะแยกแยะได้อย่างไร น่าสนใจนะมันเป็นคำถามที่ท้าทาย ท่านประจักษ์วงศ์ไวยกสิกรอาจารย์ครับ ถึงเป็นเรื่องจริงมันก็ยังมีหน่วยวัดค่าที่อาจารย์สอนให้เราดูได้ครับถูกต้องนะมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอัตลักษณ์อันนี้เขาเรียกว่าอัตลักษณ์ นะ อัตลักษณ์ที่ท่านทำไว้ นะท่าน ประจักษ์เก่งมากนะเพราะท่านได้เคยมาเรียนรู้อยู่นะท่านเลยตอบได้ มันก็เป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าอัตลักษณ์อัตลักษณ์บุคคลอัตลักษณ์บุคคลเนี่ย มันประกอบไปด้วยหลายๆอย่างนะครับ เช่นลายนิ้วมือม่านตา มันแยกกันอยู่ มันแยกกันอยู่ระหว่าง ต่อให้เขาไปทำ ลายนิ้วมือลายมืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะบุคคล นะเราก็สามารถนำพิสูจน์พระแท้เท็จสมเด็จสร้างได้ มันก็ไม่ยากนะต่อให้เอาเนื้อเอาแม่พิมพ์ไปทำ เราก็ แยกได้ มันเหมือนอย่างนี้ ทีนี้มันเขาบอกว่าในเวลาไล่เลี่ยกัน โอเคอันนี้พอดีท่านชัยทัศน์สะอาดเข้ามาพอดีท่านเป็นตำรวจนะครับ ท่านก็จะพอเข้าใจในสิ่งที่ผมจะอธิบายถัดจากนี้ การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล สมมติว่ามีโจรสองคนเนี่ยมันเข้าไปงัดบ้านเขา ไม่มีใครเห็นเลย ทีนี้อัตลักษณ์บุคคลมันทิ้งลายมือเอาไว้ กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็ไปตรวจสอบลายนิ้วมือเขาก็ไปตรวจสอบโจรได้ ทีนี้แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันไปกี่คน สมมติว่ามันกินเบียร์กันอยู่ไปเปิดเบียร์ในนั่นมาแล้วมันมีแก้วคนละใบ มันก็นั่งกินกันอยู่โจรจะมีกี่คนก็แล้วแต่เจ้าของบ้านไม่อยู่มันไปเปิดเบียร์แล้วก็นั่งกินกันแล้วก็ทิ้งแก้วทิ้งหลักฐานเอาไว้อย่างนั้น เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็คือเกิดไม่ทันมึงก็ไม่เห็นเหตุการณ์ แล้วมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงใครเป็นโจรมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง มึงก็ ไปดูที่ลายนิ้วมืออัตลักษณ์แต่ละคนมันก็ทิ้งเอาไว้ ใช่ไหม มึงจับรู้ไหมรู้ว่าใครสร้างได้ไหม รู้ได้นะ นั่นแหละคือสิ่งเหล่านี้ถามว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้ และสิ่งที่ผมกำลังจะพูดอยู่เนี่ยแหละ มันก็เป็นแบบนี้ มันนำพิสูจน์ได้ว่าท่านสร้างหรือลูกศิษย์เอาไปสร้างต่อให้มีมวลสารด้วยนะ ต่อให้มีแม่พิมพ์ด้วยนะแม่พิมพ์มันจะสร้างพิมพ์ทรงออกมา ถูกไหม เนื้อมวลสารมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะเป็นรูปร่างของ องค์พระออกมาได้ จากแม่พิมพ์นั้นได้แม่พิมพ์ได้นี่ไป ไม่ได้อัตลักษณ์ไป ถ้าขาดอัตลักษณ์ไป มันก็แยกได้แล้วนะ ไม่เราไม่ได้อยู่เหตุการณ์ตำรวจที่มันนำพิสูจน์มันก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ทำไมเขาเหล่านั้นพิสูจน์ได้ว่า เพราะว่าเขามีความรู้นะไอ้คนไม่มีความรู้มันก็ถามไปอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยมีเนี่ยเขามันได้ไปลูกศิษย์เอาไปสร้างเอามวลสารไปสร้างเป็นหมื่นๆองค์เลยแม่พิมพ์ก็ได้ไปไง ไปดูเอาสิอย่างงู้นอย่างนี้นะผมไม่รู้นะในคอมเมนต์เพราะผมไม่ได้เป็นเพื่อนผมอ่านไม่ได้แต่ผมดูเจตนาดูเหลี่ยมของคนนะดูเหลี่ยมของคนว่าเขาจะโยงไปแบบนั้นนะท่านอยากรู้ว่าแม่พิมพ์ที่ลูกศิษย์ได้ไปไปดู ท่านอยากรู้พิมพ์ทรงที่ ท่านสร้างเอาไว้ไปดูนะ มันจะออกรูปนี้มันจะออกดอกนี้เขาเรียกว่าวางหมาก วางหมากไว้ เหมือนเราเล่นหมากรุกอะ รู้ว่าเขาจับขุนคิดอะไรจับม้าคิดอะไร เดินเรือ ซ้อนเรือ มันคิดอะไร นั่นแหละเขาเรียกว่าอ่ะแล้วเรารู้ได้ไง มึงไปอ่านเขารู้ได้ไง แค่เรามีความรู้ไง นะเราลองคิดถึงมันโยกม้าไปตานั้นหมายถึงว่ามันต้องการอะไร เปิดหน้าม้าเพราะอะไร มันจะเอาอะไรทิ่มเข้ามาหรือม้ามันจะไปลุกคาด ยังไงเราอ่านเกมอ่านอะไรอ่านทั่วกระดานทำไมเราอ่านไม่ออก นะ เวลาจะเดินหมากหรืออะไรนะ นั่นนี่เพราะว่าความรู้ผมถึงบอกว่าเพื่อนๆ ถ้าเรามองเรามีความรู้อย่างเรามีความรู้เรื่องหมากรุก เราก็รู้แล้วว่าเขาเดินขยับม้าขยับขุนขยับไอ้นี่หมายถึงอะไรนะเดาทางได้ จะทำให้เรา คิด แผน เขาเรียกว่าการเดินหมากการวางหมากของศัตรูของคู่ต่อสู้ได้นะ อะไรนะ วิธีการจะบ่ง ชี้เจ้าของครับใช่วิธีการก็บ่งได้คือหนึ่งถ้าเขาได้แม่พิมพ์ไป แม่พิมพ์ไปรู้ขบวนการผลิตไหม ได้เนื้อไปรู้ขั้นตอนการผลิตไหม จริงอยู่มันบ่งบอกได้แต่ว่าอัตลักษณ์มันบ่งบอกไม่ได้ไง มันขาดอัตลักษณ์ไป ดังนั้นเนี่ย หลายๆเรื่องที่เราจะสามารถนำพิสูจน์ได้ผมพูดมาตลอดนะ ถ้าเพื่อนๆฟังผมมาตลอดก็จะเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีหนึ่งแม่พิมพ์ จะบ่งบอกเนื้อ เนื้อจะบ่งบอกกรรมวิธีในการผลิต ถ้าเขาได้แม่พิมพ์กับเนื้อไป อัตลักษณ์อะนะขาดอัตลักษณ์ อัตลักษณ์มันเป็นเรื่องของเฉพาะตัวนะ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของคนคนนั้นนะ เราก็ยังสามารถแยกได้อยู่ แยกได้ตั้งหลายชั้นไม่ใช่แยกได้ชั้นเดียวผมบอกแล้วไง จริงๆเรื่องนี้เรื่องจริงเลย ดังนั้นเนี่ย คำตอบเนี่ยมันไม่ยากทุกวันนี้เราเรียนรู้เราก็เรียนรู้อยู่แค่ตรงไหน เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องแม่พิมพ์เลยเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องเนื้อก่อนพิมพ์เราไม่ได้เรียนรู้ขบวนการผลิต นะเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องอัตลักษณ์หรือเรื่องมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะวัดได้ คุณยังห่างอีกเยอะ ผมบอกแล้วทำไมจะแยกไม่ได้ดูแท้ให้เป็นก่อนนะไอ้พระที่บอกลูกศิษย์สร้างอ่ะ เอาพิมพ์ไปอย่างเงี้ยมันเป็นการเริ่มต้นนิยายรูปใหม่รูปแบบใหม่ แล้วเนื้อเป็นยังไง เห็นนะลูกศิษย์ท่านมีเหรอ จริงๆอ่ะมีเหรอแล้วกล้าขโมยหรือว่ากล้าหยิบของท่านไปจริงเหรอ นะหลายๆเรื่องนะ มีความสามารถเหรอ ทุกอย่างเนี่ยพยายามเขาพยายามจะอธิบายเพื่อให้เข้าทาง แล้วก็จะโมเมเขาเรียกว่าโมเมอ้าวก็นี่ไงก็มีแม่พิมพ์ไงลูกศิษย์เขาเอาไปเนื้อเขาก็สร้างอ่ะดูดิพัดเต็มไปหมด ไม่ใช่ดูออกนะ ก็ประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยเวลาเราฟังอะไรนะฟังผมถึงบอกว่าพยายามฟังคนที่เขา รู้ความจริงอ่ะเขาก็จะมีคำตอบมีคำอธิบายให้เราเอง นะผมไม่ใช่เซียนพระผมบอกแล้วผมไม่ใช่เซียนพระ ผมไม่ได้ซื้อขายพระนะผมไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ว่าพอมองเห็นเหตุเนี่ย มันก็เหมือนนักข่าวผมเป็นนักข่าวก็มาเห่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 าให้ฟังนะเพื่อป้องเตือนพวกเพื่อนๆว่าเฮ้ยมันมารูปนี้กันแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะได้มองเห็น เล่ห์เหลี่ยม วิธีการต่างๆนะ เราจะได้ระมัดระวังขึ้นนะการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งดีนะผมบอกแล้วเนี่ย ถ้าเรามีความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งดีกว่า เรา ได้พระเนี่ย เราจะเกิดปัญญาและเราจะเอาปัญญาเนี่ยไปแยกแยะอะไรอย่างเงี้ย แยกแยะได้แยกแยะคนผู้คน เราจะมองเห็นวิธีการของคนแต่ละคน แล้วก็ การนำพา ความรู้ของเขาอ่ะมันวางอยู่บนความจริงหรือว่า มั่วนะมั่ว พาหลงทาง อย่างผมเนี่ยผมก็มาเตือนให้เพื่อนๆให้ระวังคนเหล่านี้มันมีเยอะในสังคมบ้านเรา แต่คิดว่าไอ้คนรวยมันไม่หลอกหรอกไอ้คนรวยเนี่ยแม่งตัวดี ทั้งหลอกทั้งแกล้งก็มีนะแกล้งให้เขาเป็นคดีความมั่งอะไรมั่งให้เขาลำบาก ตัวเองก็โกหกอะไรเหล่านี้ ดังนั้นเนี่ยนึกถึงบอกนะมันน่าสงสารนะ มันก็มีน้องอยู่คนหนึ่งเหมือนกันก็โดนฟ้องโดนพวก ฟ้องเหมือนที่ผมเคยโดนเนี่ย นะถ้ามันลำบากนะ ลำบากแกล้งคือโดนแกล้งฟ้องไง และถ้าเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจด้วยนะเสร็จเลย เข้าทางคนเหล่านี้มันไม่มีอะไรถ้ามันซื้อไม่ได้นะมันซื้อได้ทั้งนั้นแหละเงินนะ แกล้งให้เราลำบาก นะไม่มีอะไรชนะความดีนะ วันหนึ่งความจริงมันก็ปรากฏ